จนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่งก็บอกว่านี่พ่อหนุ่มขายน้ำเต้าหู้แล้วเนี่ยถ้าเกิดขายปาท่องโก๋ได้เนี่ยมันน่าจะเข้ากันนะว่าแล้วชายหนุ่มผู้นี้ก็ขายปาท่องโก๋ด้วยนะขายปาท่องโก๋พร้อมกับถุงใส่ปาท่องโก๋เอากลับไปกินที่บ้านด้วยก็ขายดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเอาไปใช้หนี้ที่กู้มาได้ คุณตาคนเดิมก็มาอีกแล้ว <laughs> คุณตาคนเดิมก็มาอีกแล้วโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้นะโผล่มาตลอดเลยมาท่าทางถือไม้เหมือนเดิมนะชายหนุ่มเจอคุณตาก็ดีใจโอ้คุณตาผมเนี่ยทำตามที่คุณตาบอกไปหลังตลาดไปเจอภาชนะก็ได้ไอเดียมาว่าน้ำเต้าหู้ผมเนี่ยต้องมีภาชนะและตอนนี้ผมก็เพิ่มการทำปาท่องโก๋ไปด้วยปาท่องโก๋ก็มีถุงใส่เอาไว้กลับไปกินที่บ้านด้วยแต่มันก็ยังขายไม่ดีเพราะว่าร้านผมเนี่ยเป็นร้านใหม่เลยไม่ค่อยมีใครรู้จักแล้วก็อยู่หลังตลาดด้วยจะไปสู้กับเจ้าใหญ่ๆเนี่ยมันยากมากเลยครับคุณตาคุณตาฟังเสร็จคุณตาก็พูดมาคำสั้นบอกว่าเอาถุงไปทิ้งซะแล้วก็เดินจากไป ชายหนุ่มก็งงมากแต่ด้วยความที่ว่าเริ่มศรัทธาในคุณตาแล้วเริ่มศรัทธามากแล้วก็เลยทำตามที่คุณตาบอกเลยเดินไปหลังตลาดพร้อมกับถุงปาท่องโก๋เอาไปพร้อมกับถุงปาท่องโก๋เลยเนาะ แล้วก็โยนทิ้งเลยโอ้โห หลายถุงเลยทีเดียวเต็มกองขยะเลยแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะเอาไปทิ้งทำไมแต่ในเมื่อคุณตาบอกเอาถุงไปทิ้งนะก็เอามาทิ้งตามที่คุณตาบอกนี่แหละเช้าวันรุ่งขึ้นก็มาถึงโอ้โหก็มาขายน้ำเต้าหู้เหมือนเดิมนี่แหละแต่เหตุการณ์เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาคือมีคนเนี่ยมาต่อแถวซื้อน้ำเต้าหู้เต็มเลยโอ้โห มากันหลายสิบคนแถวยาวเหยียดเลยทำน้ำเต้าหู้ทำปาท่องโก๋เนี่ยขายแทบไม่ทันจนกระทั่งชายหนุ่มเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยทำไมคนมาต่อแถวซื้อของร้านเราเยอะจังเลยเนี่ยก็เลยหาโอกาสถามลูกค้าคนหนึ่งก็เลยถามบอกคุณพวกคุณมาซื้อน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ร้านผมเนี่ยทำไมมากันเยอะหมดเลยเนี่ยพวกคนที่มาต่อแถวก็เลยบอกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยไปทิ้งขยะหลังตลาดมาแล้วไปเจออะไรเอ่ยเจอถุงปาท่องโก๋เนี่ยทิ้งมีอยู่ทิ้งเต็มเลยพวกเราคิดว่าโอ้โหปาท่องโก๋ร้านนี้น่าจะอร่อยนะน่าจะขายดีเนี่ยดูสิมีถุงมาทิ้งอยู่เต็มเลย ก็เลยเดินตามหาทั้งตลาดว่าไอ้ถุงแบบนี้มันอยู่ที่ร้านไหนก็เดินมาเจอร้านคุณนี่แหละที่มีถุงแบบนี้แบบเดียวกับที่กองขยะหลังตลาดเลยพวกเราก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อยนะเลยชวนกันมาซื้อวันนี้นี่แหละโหวันนี้เรียกได้ว่าขายของขายดีจนกระทั่งสามารถที่จะมีเงินไปใช้หนี้ได้เนาะนิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วถามว่าได้ข้อคิดอะไรกันบ้าง ก็คงมีอยู่2คำเนาะคำแรกก็คือคำว่าไร้ค่าอีกคำหนึ่งที่หลวงพี่จะให้คือคำว่าล้ำค่า ออกเสียงคล้ายๆกันเลยมี2พยางค์เหมือนกันแต่ว่าคุณค่าของคำเนี่ยมันต่างกันนะไร้ค่าเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของภายนอกเนี่ย บางทีมันจะตีความอะไรต่างๆเนี่ยง่ายสิ่งนี้ล้ำค่านะทองคำล้ำค่านะขยะไร้ค่า บางทีก็ไปตีความใส่คนคนนั้นไร้ค่าคนนี้ไร้ค่าหรือหนักไปกว่านั้นมาตีค่าของตัวเองว่าตัวเราเนี่ยมันไร้ค่า มันเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามองอย่างถูกวิธีมองด้วยปัญญาแล้วเนี่ย โดยเฉพาะมองมันเป็นที่ตัวของเราเนี่ยตัวของเราเนี่ยมันล้ำค่ามากเลยเนาะตัวของเราจะล้ำค่าตอนไหนตัวของเราจะล้ำค่าเมื่อเรานำใจของเราเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทำสมาธินั่นเองเมื่อเราไปเข้าถึงความสุขภายในเนี่ยความสุขที่อยู่ภายในเราจะรู้เลยว่าความสุขภายในเนี่ยมันมีความแตกต่างจากความสุขทั้งปวงที่อยู่ภายนอกที่เราเคยเจอมาเลยแล้วเราก็จะรู้ว่าตัวของเราเนี่ยล้ำค่ามากมีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวเนาะเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียวฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นทำตัวของเราให้ล้ำค่าด้วยการทำสมาธินำใจของเราเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เนาะ